คุณผู้ชมครับ ร้านเนี้ย ชื่อร้านว่าอะไร ยูฮู
ยูฮู
ยูฮูนะ
ครับ
หวานเย็น
บ้าน
ตรงนี้
สาขาลำปาง
เอานี่มันเป็นแฟรนไชส์เหรอ
นะ เป็นแฟรนไชส์ครับเป็นแฟรนไชส์ของเราเป็นสาขาลำปางนะครับสาขาเดียวใช่ครับ
อ๋อ สาขาลำปาง มีที่เดียว
ที่เดียวครับลำปางมีที่เดียว
ตรงนี้อยู่เขาเรียกอะไรตรงนี้
ครับ
อำเภอเมือง
ตอนนี้อยู่อำเภอเมืองครับผม
ถนน
อยู่ เขาเรียกว่าด้านข้างตลาดอัศวินนะครับด้านข้างตลาดอัศวินใช่ครับใช่ครับใกล้ๆกับแยกมดยิ้มนะครับใกล้ๆกับแยกมดยิ้มครับ
ตลาดอัศวิน นี่ฮะ มีเมนูเยอะมากเมื่อกี้เราไปดูเห็นไหม ราคาไม่แพงนะเพราะว่ามีเนี่ย55 45 35นะฮะเนี่ย
ท็อปปิ้งก็5บาท10 บาทครับ
ด้านนี้ก็นั้นก็ยังมีอีก
อันนี้คือการเพิ่มท็อปปิ้งอันนี้
เพิ่มท็อปปิ้ง
ครับ
คุณผู้ชม
ท็อปปิ้งนี่5บาท10บาทครับผม
โอ้โห เนี่ย
อย่างที่พี่มอร์แกนตักไปเมื่อกี้อันนี้ฮะอันนี้คือลูกลานนะครับ
ลูกลาน
ลูกลานหรือลูกชกทางใต้เรียกว่าลูกชก
หากินยากนะ
เป็นผลไม้ไทย
หากินยากหากินยาก
ครับ
เปิดมานานยังร้านนี้เปิดมานานยัง
เดือน3เปิดพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเดือนนี้เดือนที่4ครับผม
อืม
เดือนนี้เข้าสู่เดือนที่4 นะครับ
อืม อืม อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ครับผมครับ
แล้วเราคิดยังไงถึงมาเปิดร้านขนมหวานเนี่ย
อันนี้อร่อยไหม
อืม
ส่วนตัวผมชอบขนมหวานนะครับแล้วก็เจอ
อ๋อ
เห็นว่าในคาเฟ่ในบ้านเราเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำนะครับเกี่ยวกับน้ำ
ครับ
พวกชากาแฟอะไรต่างๆนะครับแต่เรามองว่าบ้านเราเนี่ยยังขาดขนมหวานเพราะโดยส่วนตัวเป็นคนชอบกินขนมหวาน
อ่า อืม เออเออ
แล้วก็อยากมีคาเฟ่สำหรับผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
ซึ่งจะว่าผู้ใหญ่อย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะเรามีเมนูไอศครีมด้วยนะครับเป็นผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นคาเฟ่สำหรับครอบครัวจริงๆที่สามารถพาลูกพาหลานพาอากงอาม่ามานั่งทานด้วยกันได้
อ่า อืม ครับ
นะครับ ไอเดียคือตรงนี้นะฮะก็คือว่า
อืม
อยากให้มันเป็นครอบครัวไม่ใช่ว่าเป็นคาเฟ่สำหรับวัยรุ่นอย่างเดียว
ครับ
จูงเพื่อนกันไปกินคาเฟ่อย่างเดียวไม่ใช่นะอันนี้ก็คือ
อืม
ให้ลูกให้หลานกับอาม่าอากงเนี่ย
มาได้
มากินด้วยกันได้มากินด้วยกันได้
เชื่อมรอยต่อได้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เมนูที่นี่ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ครับ
ที่ผมสั่งมาเนี่ยชื่อว่าวาสนาผู้ใดนะคุณ
ครับ
โอ้โห ฮูเดซินี่
ครับ
คือมันจะมีไอติม
ก็จะประกอบด้วย นะฮะลอดช่องไทยก่อนครับมีลอดช่องไทยนะ
อ๋อมีอันนี้ลอดช่องโอ้โห
ลอดช่องเขียวๆเนี่ยนะครับก็คือลอดช่องไทย แล้วก็มีกล้วยเชื่อมนะครับกล้วยเชื่อม
อืม นี่ฮะ
นะฮะอันนี้เป็นเผือกนะครับอันนี้เป็นเผือกมะพร้าวกะทิมะพร้าวกะทินะฮะอันนี้
อืม
มีมะพร้าวกะทิ แล้วก็ไอศครีมกะทิ
โอ้โห
ราดด้วยน้ำตาลเคี่ยวคือเราไม่ได้ใช้กะทิโดยตรงนะครับแต่ใช้ไอศครีมกะทิเนี่ยแทนน้ำกะทิ
อ๋อ
แล้วก็ราดด้วยน้ำตาลเคี่ยวซึ่งน้ำตาลเคี่ยวของเราก็จะเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าว
อือหือ
น้ำตาลดอกมะพร้าวถ้าน้ำตาลดอกมะพร้าวนี่ทางใต้นี่รู้จักกันดีนะครับ
รู้จักดีฮะ
ครับทางใต้รู้จักกันดี
อร่อยอร่อยอร่อย อืม
<laughs> นะฮะถ้าทางภาคกลางนี่เขาจะเป็นตาลโตนดเนาะหรือน้ำตาลอ้อยนะครับของเราจะเป็น
ใช่
น้ำตาลมะพร้าวนะครับ
จตุรเทพเต้าทึงอันนี้อะไรอันนี้อะไรมีชื่อไหมอันเนี้ย
ครับ อันนี้ เซี่ยวเล่งหนึ่ง
เซี่ยวเล็งนึ่งนะฮะนี่มันเป็นนางเอกไอ้มังกรหยกเนี่ย
ครับ <laughs> อันนี้เอาไปทางเยาวราชนิดนึงครับอันนี้
เออเซี่ยวเล็งนึ่งเนี่ยผมชอบ
ครับ เซี่ยวเล่งหนึ่ง
ทับทิมกรอบแปะกล้วยมะพร้าวกะทิ
ก็ จะเป็น ใช่ครับ
นะอ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นทับทิมกรอบทับทิมกรอบของเรานี่คือทำวันต่อวันนะฮะ
ไม่เป็นสีม่วงนะปกติเขาสีแดงนะ
อันนี้ฮะ เราใช้สีของดอกอัญชันซึ่งเป็นสีของมันจริงๆไม่ได้
อ๋อ
ไม่มีสีผสมอาหารนะฮะไม่มีสีผสมอาหารนี่คือ
อืม
สีของอัญชัน
ครับ
นะครับอันนี้คือสีของอัญชัน
อืม
นะฮะก็ใช้แห้วนะครับแล้วก็ กับแป้งนะฮะแล้วก็ผสมสีก็คือเป็นสีจากดอกอัญชันจริงๆนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็อันนี้ก็คืออันนี้เนาะกะทิมะพร้าวกะทิ
ครับ
นะครับเป็นมะพร้าวกะทิเลยนิ่มเลยนะฮะอันนี้นิ่มนิ่มมากเลยนะครับ
อืม เนี่ย
นะฮะนิ่มมากเลย
ของคุณมุ้ยสั่งอะไรไปเมื่อกี้
แปะก๊วย นะฮะ
หมดไปแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs>
อันนี้ออกแนวหวานเย็นนะแนวหวานเย็นไทยใช่ไหมฮะ
หวานเย็นนะ เนี่ย
มีน้ำแข็ง
อันนี้คือเราเปิดตั้งแต่กี่โมง
นะครับ เที่ยงนะครับ
เที่ยง
ครับพอเราช่วงเช้าเราก็จะต้มเพราะว่า
อ๋อ
วัตถุดิบส่วนใหญ่เราจะ ทำกันวันต่อวันนะครับ
วันต่อวันเลย
วันต่อวัน แล้วก็
แล้วไปปิดตอน
3 ทุ่ม
3 ทุ่มโอ้สวยเลย
3 ทุ่ม กินว่าเรียกว่าตอนเที่ยงก็ทานข้าวเสร็จมื้อเที่ยงก่อนรอบหนึ่ง
นะครับเสร็จ เที่ยง ตอนเย็นตอนกลางคืน
นะฮะ พอตอนเย็นกลับบ้านก็ทำกับข้าวกินกันอะไรกันก็มากินขนมหวานอีกรอบหนึ่ง
อ่า สังสรรค์กันได้อีกนะบรรยากาศดีฮะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จอดรถได้ง่ายสะดวกนะเมื่อกี้เรามาก็ง่ายเลยนะฮะ
<laughs> ครับ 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 ครับ
แล้วก็เมนูเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
ผมแบบ พูดตรงๆนะอยากกินไปหมดเลย
นะฮะ
<laughs> ไอ้นี่ก็อยากกินนี่ก็อยากกินนี่ก็อยากกินแบบโอ้ย
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ
ผมหลายใจมากเลยผมแล้วเป็นคนชอบขนมหวานอยู่ด้วยแล้ว
ครับ ครับ <laughs>
อืม นะ
ฮะ
แล้วก็บรรยากาศแบบเหมือนคาเฟ่ที่ว่านะ
ครับ
คือ
ครอบครัว
มันสมัยใหม่นะสมัยใหม่เป็นคาเฟ่ข้างหน้านี่มันเหมือนห้องส่วนตัวเลยนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ อันนี้จะเป็นแบบ workspace ก็เป็นสำหรับการประชุมครับพี่มุ้ยอันนี้นะด้านหน้านะครับ
อ๋อ
สำหรับการประชุม สมมติว่ามากันเป็นกลุ่มหรือว่า
อ่า
ไม่เชิงว่าประชุมอย่างเดียว เพราะว่าเราเป็นคาเฟ่สำหรับครอบครัว
อืม
บางทีลูกหลานยังเด็กยังเล็กเขากลัวเด็กจะร้องกลัวจะรบกวนกันเขาก็ขอเป็นแบบ private นิดนึง
อ๋อ เออเออ
10 คนก็นั่งกันไปเลยครับมากัน 2 3ในหมู่ลูกหลานนะ2-3 ครอบครัวก็นั่งกันไปเลยครับ10
ไปนั่งตรงนั้นเลย อืม
คน
ไม่หนวกหูใคร
ไม่หนวกหูใครแอร์ส่วนตัวอันนี้
มีแอร์เฉพาะ
ครับไม่มีค่าห้องนะไม่มีค่าห้อง
เออ เอานั่งเหมือนเดิมเหมือนตรงนี้แหละอ่า
ครับไม่มีค่าห้องก็จ่ายเฉพาะค่าขนมเหมือนเดิมนะฮะ
<laughs> โอ้
ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนอกจากค่าขนมอย่างเดียว
อืมเราเปิดมา3-4
ครับ
เดือนเป็นไงบ้างผลตอบรับดีไหมฮะ
สี่เดือน ก็ถือว่าผลตอบรับดีนะครับก็ต้องยอมรับว่าวัตถุประสงค์นะครับหรือจุดมุ่งหมายของผมมันไม่อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องเงินหรือเรื่องรายได้นะครับแต่สิ่งที่ผมบอกว่าดีก็คือว่า บรรยากาศของคนลำปางที่เรามาที่เราเห็นในแต่ละวันอย่างศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนจูงมือกันมาเลยพ่อแม่พาลูกพาหลานมาแล้วก็มีปู่มีย่าอย่างที่ผมบอกนะฮะ
อืม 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 อืม
เราเป็นคาเฟ่สำหรับครอบครัวจริงๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าสำเร็จแล้วนะครับ
แล้ว เราตั้งใจอย่างนี้อืมอืม
ตรงตามวัตถุประสงค์ละ นะฮะเราไม่ได้เอารายได้มาเป็นที่ตั้งหรือเป็นตัวชี้วัด
แล้วผมเห็น มันมีออนไลน์ด้วยนี่หมายถึงว่าส่งเดลิเวอรี่ด้วยไหม
Delivery ก็ Delivery นี่ก็มีทั้ง Grab Food มีทั้ง Line Man นะครับ
LINE MAN ก็มี
Line Man ก็มี
Grab ก็มี
Grab ก็มี
แล้ว
อยู่บ้านก็กินได้อยากกินก็โทรสั่งเลยนะฮะ
แล้ว เหรอ
ครับผม
แล้วส่งไปยังไงอ่ะมันแพ็คได้เหรอ
ครับเรามีแพ็กเกจนะฮะเรามีแพ็กเกจนะครับสำหรับแพ็คนี้เรามีแพ็กเกจเรียบร้อย
อื ม ไม่
นะครับ
ได้มานั่งที่นี่ก็อยู่ที่บ้านสั่งมา
ใช่ครับใช่ครับเรามีแพ็กเกจ
โอ้
รูปของรูปแบบของร้านชัดเจนนะฮะ
อ่ะเป็นไงฮะคุณผู้ชม
ส่งให้ถึงที่นะครับ
คือดูแล้วผมว่าถ้วยเดียวไม่พอนะมันต้องไปกิน
<laughs> เอาสั่งอีกครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับคือ
สั่งอีกฮะ
ขนมหวาน
เรามีทั้งเมนูสำเร็จนะครับอันนี้ทั้ง
เออ อันนี้
เรียกว่าอันนี้เรียกว่าเมนูสำเร็จนะครับ
คือ เป็นชุดใช่ไหมเป็นชุด
เราเซตไว้แบบนี้เลยบางทีมองว่าเราไม่อยากจะมานั่งเลือกแล้วใช่ไหมฮะ
เอานี้เลย
จิ้มเลย วันนี้กินเดอะค็อปพรุ่งนี้กินปีศาจแดง
อ่า อืม
เราเลือกเลยนะครับว่าเราอยากกินอะไร
อืม อืม
นะครับเราก็จะมีส่วนประกอบบอกอยู่นะครับว่าแต่ละเมนูมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับโดยเริ่มต้นที่35
อืม อืม
บาทเท่านั้นเอง
แต่ถ้าไม่อยากได้แบบนี้ไปเลือกข้างหน้าก็ได้นะ
นะครับ เราเลือกแบบนี้ได้นะฮะ
เอาอันนี้อันนี้เอานี้เอานี้อย่างเงี้ย
ครับ เราจะเลือกว่าเราจะกินหวานเย็นหรือเราจะกินไอศครีม
อืม อ๋อ
เราเลือกหวานเย็นนะเรามีน้ำอะไรบ้างมีตั้งแต่กะทิสดกะทิเคี่ยวน้ำเชื่อมน้ำลำไยน้ำเขียวน้ำแดงน้ำเต้าหู้นะฮะ
อืม โอ้
แล้วก็ท็อปปิ้งอะไรบ้าง นะครับเราจะ ขอเริ่มต้นที่45 บาท
ครับ
นะครับ ไอ้ท็อปปิ้งเนี่ย45 บาทเราเลือกได้ถึง4อย่าง
อืม
4 อย่างด้วยกันแล้วก็ไอศครีมเราก็จะเลือกไอศครีมอะไร
ครับ
ได้ไอศครีม2ลูกต่อ1ถ้วยนะเหมือนที่พี่กินเมื่อกี้ได้
โอ้โห เยอะเยอะเยอะ
2ลูกใช่ไหมฮะ
เยอะมากอ่ะ
นะท็อปปิ้งนี่เราเลือกได้ถึง4อย่างเช่นเดียวกันเลือกที่ชอบ
อืม
เลือกที่ชอบ
โอ้โห
ชอบอะไรก็กินอันนั้นนะฮะ
คือชอบทั้งหมดเลย <laughs> คุณผู้ชม
ใช่
คือถ้าใครที่ชอบขนมหวานนะ
ครับ
มาที่นี่ผมว่าคุณไม่อยากกลับแน่แล้วแล้วก็ กล้วยนี่ก็อร่อยมากนะ
ขอบคุณมากครับ
กล้วยอะไรนะกล้
อันนี้กล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อม
วยเชื่อมนี่กล้วยตากด้วยใช่ไหมกล้วยตาก
กล้วยตากมีด้วยนะครับมีทั้งกล้วยเชื่อมกล้วยตากนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่าง ตัวกล้วยเชื่อมนี่ก็ signature ของมันก็คือจะเป็นกล้วยนิ่มนะฮะกล้วยนิ่มจะไม่แข็งกระด้างซะทีเดียว
อืม ครับ
นะครับส่วนในส่วนของกล้วยเชื่อมนะฮะอันนี้เราก็ใช้ในส่วนของท้องถิ่นของเรานี่เองนะครับซึ่ง
ที่นี่นะ
ใช่ครับใช่ครับก็
อืม
เจ้าของกล้วยเชื่อมนะครับที่เราใช้อยู่ก็คืออยู่ที่แม่เมาะนี่เองนะฮะ
อืม
เป็นกล้วยของท้องถิ่นครับพี่มุ้ย แน่นอนว่าเราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องมีท้องถิ่นควบคู่เข้าไปด้วยถูกต้องไหมฮะคือเราจะโตคนเดียวไม่ได้เราซื้อแฟรนไชส์มาก็จริงแต่ส่วนผสมบางอย่างนะครับเราก็ต้องใช้ในท้องถิ่นนะ
อืม ใช้ของท้องถิ่นเลย
ใช้ของท้องถิ่นเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ผ่านกรรมวิธีต่างๆโดยสูตรโบราณเลย
ครับ
เป็นกล้วยเชื่อมที่ตากอยู่ในแผ่นพลาสติกใสป้องกันแมลงอย่างดี
อ่า
นะฮะมีความนุ่มในระดับที่เราสามารถเลือกได้ว่างั้นเถอะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ราดด้วยน้ำผึ้งนะครับราดด้วยน้ำผึ้งนะฮะ
อืม นี่พูดมาขนาดนี้เนี่ยผมไม่อยากกินได้ยังไงคุณผู้ชม
<laughs> เดี๋ยวเราลองดูไหมฮะลองดูไหมฮะ
เออเล่ามาซะจนผมเห็นไม่อยากจะดูอยากจะกินแล้วอะนะ
<laughs> ครับ ครับ
ผมก็มากินนี่เนี่ยกล้วยเนี่ย
ครับ
ผมต้องกินกล้วยนี่หมดไปด้วย
หมดแล้วเหรอ
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่ามาลำปางมาเที่ยวลำปางหรือคนลำปางเองเนี่ยที่ดูเราอยู่นะครับ
ครับ ครับผมครับ ครับ
สามารถแวะมา9 โมงเช้า ใช่ไหมเอ้ยเที่ยงถึง9
เที่ยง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 ครับ
3 ทุ่ม
ตั้งแต่เที่ยงถึง3 ทุ่มนะครับเที่ยงถึง3
3 ทุ่ม
ทุ่มด้วยกัน
แวะมาที่นี่มาทานโอ้บรรยากาศดีมากแล้วก็
ครับ ครับ
ผมคิดว่าถ้าคุณชอบขนมหวานหรือไม่ชอบคุณลองมาดูคุณจะรู้เลยว่าที่นี่
ครับ
รสชาติคือกลมกล่อมนะที่ผมกินเนี่ยคือมันไม่ได้หวานจนแบบ
ครับ ฮะ
โดดเด่นแต่มันกลมไปด้วย
ครับ ครับ
กะทิ ความหวานนะไอศกรีมนี่อร่อยมากนะ
ครับกะทิ ครับ
ไม่เลี่ยนจริงๆแวะมาที่นี่ครับและลูกแม่โจ้ครับนี่ฮะ
ครับอ่าฮะ ครับ
ไปเรียนแม่โจ้มาปีหนึ่งฮะปริญญาเอก
<laughs> ลูกแม่โจ้ครับ
ลูกแม่โจ้ 100% แล้วนะ
<laughs> ลูกแม่โจ้ 100% นะ
ถามความรู้สึกหน่อยไปเรียนมาปีนึงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่า
ปกติผมสัมภาษณ์แต่คนที่เรียนจบมาแล้วนะ
ครับครับอันนี้ก็
คนที่ไปเรียน 1 ปีเนี่ย
ต้องก่อนอื่นต้องขอบพระคุณลูกแม่โจ้นะครับพี่ๆน้องๆของแม่โจ้ก่อนเลยเพราะว่า
เวลา
ตัวผมเองก็มาเป็นศิษย์ของแม่โจ้นะครับต้องบอกว่าปีแรกนะฮะปีแรกความประทับใจมีเยอะมากนะครับตั้งแต่ ในระดับจังหวัดก่อนดีกว่าตอนวันที่เราไปเรียนตอนแรกนะครับ
ครับ
เราเรียนแม่โจ้เราก็กลับมาด้วยความรู้สึกว่าเราเรียนแม่โจ้เฉยๆเลย
อืม
นะฮะ แต่พอเราลง Facebook ไปปั๊บ คนนู้นคนนี้ทักมาละเฮ้ยแม่โจ้บ้านเราเยอะมากแล้วเราก็มามีชมรมใช่ไหมฮะเข้ามาอยู่ในส่วนของชมรมก็ได้มาเจอท่านประธานนะครับก็คือพี่มุ้ยแล้วก็พี่อำไพแล้วก็น้องสร้อยหรือหลายๆคนนะครับ
อืม อืม ครับ
ทุกคนดีมากนะครับทุกคนดีมาก
ครับ
คือในส่วนของผมเองไม่ใช่เฉพาะร้านยูฮูหรือร้านขนมหวานคาเฟ่อย่างเดียวผมมีธุรกิจโรงพิมพ์หรือธุรกิจ สื่อสิ่งพิมพ์นะฮะ
ครับ
ชื่อร้านพิมพ์สวยนะครับ
อยู่ที่นี่ไหม
อยู่ที่ลำปางนะครับอยู่ที่ลำปางนะฮะส่วนตัวผมก็เลยว่าสนับสนุนอะไรให้ชมรมได้ผมยินดีและในส่วนของชมรมเองก็ดีมากเช่นเดียวกันไม่เอาหรอกพิธีแต่มีอะไรคือจะอุดหนุนอย่างเดียวเลย
อืม อืม <laughs>
<laughs> จะอุดหนุนกันอย่างเดียวเลยนี่คือความน่ารักนะฮะแล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
เออเออ อืม
นะครับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันของลูกแม่โจ้นะครับ
ครับ
ของ